ท่องตำนานไปกับอริชัย อี พี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชุด หลวงปู่สุขเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ตอน มังกรเจ้าสมุทร สยบพยัคฆ์เฒ่าเจ้าพระยา จากวีรกรรมอันลือลั่นในตอนที่แล้วเมื่อกองทัพโจรผู้เกรียงไกรต้องพ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับกองทัพใบมะขามของหลวงปู่สุข จนต้องยอมสยบราบคาบก้มกราบขอเป็นศิษย์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเปรียบเสมือนกับก้อนหินมหึมาที่ถูกโยนลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แรงกระเพื่อมของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่จังหวัดชัยนาท แต่มันส่งคลื่นแห่งข่าวลือไหลล่องตามกระแสน้ำลงสู่ทิศใต้ ผ่านอ่างทองอยุธยาปทุมธานี จนกระทั่งถึงบางกอก เมืองหลวงแห่งสยามประเทศ ข่าวลือที่ว่า มีพระภิกษุชราผู้เรืองเวท สามารถเสกคนเป็นจระเข้และเสกใบไม้เป็นต่อแตนได้ ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในร้านกาแฟ และวงสนทนาของเหล่าขุนนางข้าราชการ บ้างก็เชื่ออย่างสนิทใจ บ้างก็หัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องงมงายของชาวบ้านป่าเมืองเถื่อน แต่มีบุรุษผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสังคมสยาม และมีความคิดที่ก้าวหน้าล้ำยุคที่สุดในขณะนั้น กลับให้ความสนใจข่าวลือนี้เป็นพิเศษ พระองค์คือ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือที่ชาวสยามเรียกขานพระนามลำลองว่าเสด็จเตี่ย พระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า ผู้ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือและยุทธวิธีสมัยใหม่มาจากประเทศอังกฤษ สำหรับเสด็จเตี่ยแล้ว พระองค์มีส่วนผสมที่ลงตัวและหาได้ยากยิ่ง ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ผู้เชื่อในเหตุผล และนักแสวงหาผู้หลงไหลในไสยเวท พระองค์ทรงมีพระนิสัยเป็นนักทดลอง ไม่ทรงเชื่ออะไรง่ายๆ หากไม่ได้พิสูจน์ด้วยตาของพระองค์เอง เมื่อข่าวลือเรื่องหลวงปู่สุขเข้าพระกรรณ แทนที่พระองค์จะทรงเพิกเฉย พระองค์กลับมองเห็นเป็นภารกิจที่จะต้องไปพิสูจน์ให้เห็นดำเห็นแดงว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์ตะวันตกอธิบายไม่ได้หลงเหลืออยู่จริงหรือไม่ วันหนึ่ง ในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว แม่น้ำเจ้าพระยาเปี่ยมฝั่ง เรือกลไฟพระที่นั่งลำใหญ่พ่นควันสีขาวขโมงแล่นทวนกระแสน้ำมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือ เสียงเครื่องจักรไอน้ำดังฉึกฉักฉึกฉักผสานกับเสียงหวูดเรือปูนปูนที่ดังก้องกังวานไปทั่วคุ้งน้ำสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านสองฝั่งคลองยิ่งนัก บนดาดฟ้าเรือที่ลมพัดเย็นสบาย เสด็จเตี่ยทรงยืนสูบไปทอดพระเนตรทิวทัศน์ด้วยแววตาครุ่นคิด ข้างกายมีทหารคนสนิทและมหาดเล็กคู่ใจนามว่าไอ้จ้อย นามสมมุติ ผู้ซึ่งมีนิสัยขี้กลัวขี้ตื่นตูม และเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อย่างฝังหัวคอยติดตามปรนนิบัติพัดวี เสด็จเตี่ยทรงหันมาตรัสกับไอ้จ้อยด้วยน้ำเสียงที่เล่นทีจริง ไอ้จ้อย เอ็งว่าพระวัดไหนนะที่เขาว่าเสกคนเป็นจระเข้ได้ ข้าชักจะลืมชื่อวัดไปซะแล้ว ไอ้จ้อยสะดุ้งโหยง รีบวางพัดขนนกแล้วทำท่าทางสยดสยอง อ๋อวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทขอรับเสด็จ แต่กระหม่อมว่า เราอย่าแวะเลยนะขอรับ เขาว่าหลวงตาองค์นี้น่ะดุยังกระเสือ ใครไปทำรุ่มร่ามแกเสกให้เป็นตุ๊กแกเฝ้าวัดมานักต่อนักแล้วนะขอรับ เออกระหม่อมยังไม่อยากจะกินแมลงสาบแทนข้าวนะขอรับ เสด็จเตี่ยทรงพระสวนลั่น <laughs> เอ็งนี่มันปอดแหกจริงๆเว้ยจ้อย ข้ากำลังอยากจะได้ทหารเรือที่ว่ายน้ำเก่งเหมือนกับจระเข้พอดี ถ้าหากว่าท่านเก่งจริง ข้าจะขอให้ท่านเสกพวกเอ็งให้เป็นจระเข้สักกองร้อยหนึ่งเอาไว้เฝ้าปากอ่าวไทยดีไหมล่ะ โธ่ เสด็จอย่าทรงล้อเล่นสิขอรับ กระหม่อมนะกลัวจริงๆนะครับขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้จ้อยทำท่ากอดอกลูบแขนเรียกเสียงหัวเราะครืนใหญ่ จากเหล่าทหารติดตาม บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความคึกครื้น แต่ลึกๆแล้ว ทุกคนต่างมีความหวั่นเกรงอยู่บ้างเพราะกิตติศัพท์ของหลวงปู่สุขนั้นไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อเรือกลไฟแล่นมาถึงหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า ในท้ายเรือค่อยๆนำเรือเทียบท่าอย่างระมัดระวัง บรรยากาศภายในวัดดูเงียบสงบผิดปกติ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆราวกับวัดกำลังกลั้นหายใจรอรับแขกเมือง เสด็จเตี่ยก้าวลงจากเรือด้วยท่วงท่าที่องอาจผึ่งผาย พระองค์ทรงถอดหมวกเฮลเมตสีขาวถือไว้แนบกายเดินนำขบวนขึ้นไปบนศาลาการประเรียนไม้สักหลังเก่า ไอ้จ้อยและทหารติดตามเดินตามหลังมาติดๆด้วยท่าทางกล้ากล้ากลัวกลัวคอยสอดส่ายสายตามองหาจระเข้หรือว่าตัวต่อที่อาจจะโผล่ออกมา ที่กลางศาลา หลวงปู่สุขนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ท่านนั่งขัดสมาธิบนอาสนะเก่าๆเคี้ยวหมากอย่างสบายอารมณ์ สีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาสุขใสเป็นประกาย ราวกับท่านรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมีมังกรมาเยือน เสด็จเตี่ยทรงก้มกราบหลวงปู่ด้วยกริยาที่นอบน้อมตามธรรมเนียม แต่เมื่อเงยพระพักตร์ขึ้น สายตาของพระองค์กลับจ้องมองหลวงปู่อย่างท้าทาย พยายามจับผิดทุกอิริยาบถ นมัสการหลวงพ่อ กระผม กรมหลวงชุมพร ได้เดินทางมาไกลเพื่อพิสูจน์กิตติศัพท์ที่ร่ำลือกันไปถึงทางบางกอก ว่าหลวงพ่อมีวิชาอาคมที่แก่กล้า สามารถจะเปลี่ยนธาตุแปรธาตุได้ กระผมเป็นนักการทหาร เชื่อถือในสิ่งที่ตาเห็นและมือคลำได้ ไม่ศรัทธาในเรื่องเล่าปากต่อปาก วันนี้กระผมจึงอยากจะมาขอชมบารมีหลวงพ่อสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมครับ หรือว่าข่าวลือเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องอุปโลก บรรยากาศบนศาลาตึงเครียดขึ้นทันที พระลูกวัดต่างนั่งตัวเกรง แต่หลวงปู่สุขกลับหัวเราะในลำคอ <laughs> ท่านคายชันหมากทิ้งลงกระโถน แล้วเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่เมตตา เจ้านาย เรื่องฤทธิเดชปาฏิหาริย์นั้น มันเป็นเพียงของเล่นของคนฝึกจิต เป็นเพียงผลพลอยได้ ไม่ใช่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา แต่ในเมื่อเจ้านายอุตส่าห์ดั้นด้นมาไกลถึงที่นี่ ถ้าอาตมาไม่ทำอะไรให้ดูเสียเลย มันก็จะหาว่าพระบ้านนอกแล้งน้ำใจ เอาละ อาตมาจะเล่นกลให้ดูแก้เหงาก็แล้วกัน หลวงปู่หันไปสั่งเด็กวัด เออไอ้หนู เอ็งไปเอาหัวปลีกล้วยน้ำว้าที่วางอยู่หลังศาลามาให้ปู่หน่อยสิเว้ย เมื่อได้หัวปลีสีแดงม่วงมาวางตรงหน้า หลวงปู่สุขเอามือลูบหัวปลีเบาๆ ปากบ่นงึมงำนะมะอาอูยะถาพุทโธมะ เฮ้ยเอา ลุกขึ้นมาวิ่งเล่นกันหน่อยสิลูกเอ้ย ไอ้จ้อยชะโงกหน้าข้ามไหล่นายทหารมาดู อืมหัวปลีนะมันจะเป็นอะไรไปได้วะ นอกจากเอาไปต้มยำ ทันใดนั้น สิ่งที่ขัดต่อหลักชีววิทยาอย่างรุนแรงก็เกิดขึ้น เปลือกหัวปีที่แข็งกระด้างเริ่มอ่อนนุ่มลง มีขนปุกปุยสีขาวงอกออกมา ปลายยอดแหลมของหัวปลีแยกออกกลายเป็นหูยาวๆ โคนหัวปลีปูดออกมากลายเป็นขา เพียงชั่วพริบตาหัวปลีก็อันตรธานหายไป กลายเป็นกระต่ายสีขาว ตัวอ้วนกลม ตาสีแดงแจ๋ นั่งทำจมูกดุกดิกอยู่บนตักของหลวงปู่ เฮ้ย กระต่าย เอ่อ เสด็จครับ หัวหัวปลีกลายเป็นกระต่าย ผมผมผมตาฝาดไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห แม่เจ้าโว้ย เสด็จเตี่ยทรงเบิกพระเนตรกว้าง พระองค์ทรงลืมม่านขรึมไปชั่วขณะ ทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปจับกระต่ายตัวนั้นขึ้นมาพิจารณา มันคือกระต่ายที่มีชีวิตจริงๆ ตัวอุ่นๆ หัวใจเต้นตุบๆ พระองค์ทรงวางมันลงบนพื้น มันก็กระโดดดึงๆ ไปกินเศษผักที่มุมศาลาอย่างหน้าตาเฉย อืม ยอดเยี่ยม การจัดเรียงโมเลกุลใหม่ การเปลี่ยนโครงสร้างสสาร มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เออ นี่มันเหนือกว่าตำราวิทยาศาสตร์เล่มไหนๆในโลกแล้วนะเนี่ย พระองค์หันมามองหลวงปู่สุขด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จากความท้าทายเริ่มกลายเป็นความเลื่อมใส แต่ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในใจนั้นยังคงเรียกร้องการพิสูจน์ขั้นสุดท้าย เอ่อ หลวงพ่อครับ นี่อาจจะเป็นมายากลหรือว่าเป็นภาพลวงตา หลวงพ่อพอที่จะมีอะไรที่จะพิสูจน์ได้ไหมครับว่า จิตของหลวงพ่อเหนือกว่ากฎธรรมชาติจริงๆ หลวงปู่สุขยิ้มกว้างขึ้น ท่านรู้ว่าเจ้าชายพระองค์นี้ใจเด็ด ไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ โอ้โหได้สิ ถ้าอย่างนั้น อาตมาจะแสดงสิ่งที่ยากที่สุดให้ดู อ้าวอย่างนั้นอาตมาจะลงไปจำวัดใต้น้ำ ไปนั่งสมาธิที่ก้นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เจ้านายช่วยจับเวลาให้อาตมาหน่อยนะ ถ้าอาตมาขึ้นมาแล้วจีวรเปียก หรือว่าไฟเทียนในมือนั้นดับลง อาตมาจะยอมให้จับสึกเดี๋ยวนี้เลย ไม่รอช้า หลวงปู่จุดเทียนเล่มใหญ่ แล้วเดินลงบันไดท่าน้ำ จีวรปลิวไสว ท่านค่อยๆหย่อนตัวลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก พร้อมกับเทียนที่จุดไฟสว่างโรจน์ ร่างของท่านค่อยๆจมหายลงไป จมลงไป จนมิดศีรษะ ผิวน้ำปิดสนิท ไร้ซึ่งร่องรอยฟองอากาศ เสด็จเตี่ยทรงหยิบนาฬิกาพกทองคำขึ้นมาจับเวลา เข็มวินาทีเดินติ๊กติ๊กติ๊ก หนึ่งนาทีผ่านไป ห้านาทีผ่านไป สิบนาทีผ่านไป บรรยากาศบนท่าน้ำตึงเครียดจนแทบขาดผึง ทหารทุกคนหน้าซีด ไอ้จ้อยเริ่มร้องไห้กระซิกกระซิก เสด็จหม่อมฉันว่าหลวงพ่อแกไปสวรรค์แล้วล่ะครับขนาดขนาดนี้ ปลาช่อนยังตายเลยนะขอรับ เราเราลงไปงมศพท่านกันดีกว่านะขอรับ เสด็จเตี่ยทรงขมวดคิ้วแน่น เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นมาตามไรพระศอ พระหัตถ์กำนาฬิกาแน่น พระองค์เริ่มกังวลว่าความดื้อดึงของพระองค์อาจทำให้พระภิกษุรูปหนึ่งต้องมรณภาพ อาพวกเราเตรียมเรือลงไปช่วย เสด็จเตี่ยตะโกนสั่งทหารเสียงดัง ถ้าอีกหนึ่งนาทีท่านไม่ขึ้นมา เราจะต้องลงไปงม แต่แล้ว ในวินาทีวิกฤตนั่นเอง เสียงระเบิดน้ำดังสนั่นหวั่นไหวราวกับมีระเบิดตอร์ปิโดทำงานกลางแม่น้ำ น้ำพุ่งกระจายเป็นฝอยสูงเทียมยอดมะพร้าว ร่างของหลวงปู่สุขลอยละลิ้วพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำราวกับเหาะเหินเดินอากาศ ท่านลอยข้ามศีรษะทุกคนมาลงนั่งขัดสมาธิบนอาสนะเดิมอย่างนิ่มนวล สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้างจนกรามแทบค้างคือสภาพของหลวงปู่ จีวรแห้งสนิท เนื้อตัวของท่านไม่มีร่องรอยเปียกน้ำแม้แต่หยดเดียว แป้งเจิมที่หน้าผากยังอยู่ครบ และที่สำคัญที่สุด เทียนในมือของท่าน ยังคงมีเปลวไฟลุกโชนสว่างไสว ราวกับท่านไม่ได้ลงไปในน้ำแต่ลงไปนั่งอยู่ในโดมแก้วสุญญากาศ ความเงียบก็ปกคลุมทั่วศาลาอีกครั้งหนึ่ง เป็นความเงียบที่เกิดจากศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เสด็จเตี่ยร่ำเรียนมาพังทลายลงในพริบตา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือสัจธรรมที่เหนือกว่ากฎฟิสิกส์ เสด็จเตี่ยค่อยๆทรุดองค์ลง คุกเข่าต่อหน้าพระภิกษุชราผู้นั้น แล้วก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่สุขอย่างช้าๆและหนักแน่น เป็นการกราบที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ มิใช่ตามธรรมเนียมอีกต่อไป อ๋อ กระผมยอมแล้วเอ่อหลวงพ่อคือของจริง กระผมอาภากร ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ ขอถวายชีวิตเพื่อศึกษาวิชาจากหลวงพ่อเพื่อนำไปปกป้องแผ่นดินสยามสืบต่อไป หลวงปู่สุขยิ้มกว้าง แววตาเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู ท่านเอื้อมมือมาวางบนพระเศียรของเสด็จเตี่ยเบาๆ เออดีแล้วดีแล้วเจ้านาย คนเก่งอย่างเจ้านาย ถ้าได้วิชาทางจิตไปเสริมกับวิชาฝรั่ง มันจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ลุกขึ้นเถอะ อย่ามากราบพระบ้านนอกอย่างข้าเลย อ่ะมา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 ข้าจะสอนให้หมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว ทางด้านนายจ้อยที่เห็นเจ้านายกราบ ก็รีบคลานศอกเข้าไปกราบด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนทั้งน้ำตา หลวงหลวงพ่อครับผมก็ขอกราบด้วยครับผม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 เชื่อแล้วล่ะครับว่าหลวงพ่อนั้นสุดยอด แต่ผมขออย่างเดียว หลวงพ่ออย่าเสกผมเป็นจิ้งจกนะครับ <laughs> ผมผมกลัวแล้วครับเออแล้วแล้วกระต่ายตัวนั้นน่ะผมขอเอากลับไปเลี้ยงที่วังได้ไหมครับมันน่ารักดี เสียงหัวเราะของหลวงปู่สุขและเสด็จเตี่ยดังประสานกันลั่นทุ่งบางขาม นี่คือ จุดเริ่มต้นของตำนานมิตรภาพต่างวัยต่างสถานะระหว่างจอมขมังเวทแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาและบิดาแห่งราชนาวีไทย นับตั้งแต่นั้นมา กรมหลวงชุมพร ได้เสด็จมาฝากตัวรับใช้และเรียนวิชากับหลวงปู่สุขจนแตกฉาน ทั้งวิชาคงกระพันชาตรี ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า วิชาแคล้วคลาดและวิชาแพทย์แผนโบราณ จนนำไปสู่การสร้างวัตถุมงคลและตำรายาที่ช่วยเหลือผู้คนมากมาย และเรื่องราวของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็ได้กลายเป็นตำนานอมตะที่จารึกเอาไว้ในแผ่นดินว่า วิทยาศาสตร์อาจจะมีขอบเขต แต่พลังแห่งจิตที่ฝึกดีแล้วนั้นไร้ขีดจำกัด หากว่าท่านชอบการเล่าเรื่องราวที่ปนสาระและรอยยิ้มที่มุมปาก ทางช่องจะนำเสนอท่านในตอนต่อไปครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ